ฮัลโหลอัดแล้วใช่ไหม โอเค อาซีโอเช่าช่วยการไม่ดีชนะครับผมก็วิทมาไม่มาเกมวันนี้มา CasterLover ใน part สุดท้ายนะครับว่าส่วนนี้จะจีบพี่แป๊กกี้นั่นเองครับผม ไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมเมนี่มาขึ้นมาสามอัน อันนี้คือเป็นของนิเทศเองนะครับผมพอดีผมเปิดทิ้งไว้ พอดีว่าเมื่อคืนผมอ่านเพลินและเผลอหลับตื่นมาอีกที ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอเคครับก็อันนี้ เราจะมาจีบพี่แป๊กกี้กันนะครับผม ก็มาต่อกันเลย แป๊กกี้ คุณพูดกับตัวเองแล้วมองหน้าแล้วหน้าก็ยิ่งแดงเข้าไปอีก ไอ้ก็เนี่ยไม่จริงนะ คุณยังเป็นเสียงตัวเองแต่ใจกลับยิ่งเต้นแรงนี่ไม่ใช่ความรู้สึกแบบปกติที่คุณมองผู้หญิงคุยสักนิดบางทีคุณอาจจะชอบเธอจริงๆเข้าแล้ว ฮะชอบเธอจริงเหรอเนี่ยโอ้ไม่นะ คุณกับตัวเองอีกสักพักก็จู่เขาเผยออกมาสายตาของคุณหันไปมองโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ อ๋อฉันมีมือถือของทีมงานในช่วงนี้นะ คุณเลื่อนนิ้วไปบนหน้าจอแล้วสายตาสุดลงลงทุย ลงตรงชื่อของแป๊กกี้จู่ๆใบหน้าของคุณก็แดงและเรื่อยอีกรอบ ฮะเอาไงดีคุณตอบกับเธอได้คุณตัดสินใจโทรหาเธอตอนนี้ดีไหม คิดว่าจำจีแม่เขือเปาะแปะทุยโทรดีกว่า จุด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  คุณตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาแป๊กกี้ คุณฟังเสียงรอสายด้วยใจที่เต้นรัวระหว่างที่รอให้อีกฝ่ายรับคุณก็คิดตลอดเวลาว่าควรจะวางควรจะถือสายต่อไป ตัดสินใจว่าเลยดีจำจีมะเขือเปาะแปะ ทุย คุณไม่วางสายโทรศัพท์ในตอนนี้เอง ฮัลโหลนะใคร เออคือคือว่าน่าจะหรอว่าไงเมียหรือเปล่าก็เมียหรอกเออมีไม่สิบสี่เป็นต่างหาก เมียอยากคุยไม่รู้ว่าคุณคุยอะไรกับเธอแต่แน่คือเสียงของเธอได้คุณพยมมาซะแล้ว เออคือว่า เสียงของนายฟารูพีเพียนะไม่สบายหรือเปล่า อ๋อไม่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 สบายดีแล้วเธอล่ะ เพิ่งเดินกลับมาถึงบ้านก็จะหาอาหารเย็นกับขวัญ อ๋อเดี๋ยวละผู้หญิงกับเดินกลับมาคนเดียวก็ข้ามอันตราย อืมมันก็จริงอะนะแต่ฉันก็เดินคนเดียวบ่อยๆ เอ๊ะ เอ้าทำไมอ่ะนายเป็นห่วงฉันเหรอ จำจีมาเขือเปาะแปะจุ้ย อ่ะจริงเหรอคุณนะ <laughs> เออ ผู้หญิงนี่ก็แปลกเนาะ ชอบให้ผู้ชายมาคิดถึง เป็นไปได้ อืมไม่มีอะไรละทานอาหารให้หน่อยแล้วกัน อืมแล้วเช่นกันนะ แหมหน้าแดงหน้าแดงกิ้ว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 ทุย คุณวางสายด้วยสีหน้าชื่นมื่นรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้คุยกับเป็กกี้เป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้คุณรู้สึกมีความสุขตอนทั้งคืนเลย หนึ่งวิผ่านไปคุณใช้เวลากับทีมมากขึ้นเขาจะคุณไปเตะบอลด้วยกันตอนเย็นทุกวันจันทร์และวันพุธแม้ว่าคุณไม่อยู่ชมรมฟุตบอลกับเขา บางครั้งคุณใช้เวลาช่วงเย็นในชมรมแคทให้คุณยิ่งสนิทกับสามสาวโดยเฉพาะแป๊กกี้ ตุ๊ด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  เพียงโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าคุณแล้วที่คุณได้รับสายทันที กะและเชียวนายไม่ตื่น เมื่อกี้น้องสาวฉันรอให้นายอ๋อนายใต้หอแต่นายก็ไม่ลงไปหาเธอแถมยังไม่รับสายด้วย อ่าโทษทีเมื่อคืนเราดึกไปหน่อยนะเธอไม่ได้โทรมาปลุกฉันตอนต่อถึงพรุ่งนี้เช้า เยอะ ฮะเป็นแล้วคนที่เช้าเยอะ แล้วเราจะเดินไปโรงเรียนพร้อมกับขวัญหรือเปล่า อ๋อเปล่าหรอกขวัญไปโรงเรียนแต่เช้าแล้วล่ะ ส่วนฉันเพิ่งทานข้าวเสร็จก็จะไปโรงเรียนนี่แหละ เราหน่อยได้ไหม อืมอิ่มหลังกัน yes sir คนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าวิ่งมาององมาจากหอ <coughs> แปด คุณเห็นเป็กกี้รออยู่หน้าหอจึงกล่าวทักทายนะครับในโรงเรียนพร้อมกันทันที เฮ้ยไอ้ไนท์อย่า ถ้านี่เสียงกองแกงก็ต้องขออภัยนะครับพอดีไอ้ไนท์มันวิ่งเล่น <laughs> เฮ้ยไนท์อย่าไปนี่สิ เออ เช้านี้เป็นคณิตวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะไปประวัติศาสตร์เรื่องมาชูปิกชูกันหน่อยนะ มาชูปิกชูถูกเรียกว่าเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งอินคาเป็นสร้างอารยธรรมโบราณของชาวอินคาตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงในประเทศเปรู มาชูปิกชูเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดของจักรวรรดิอินคา ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก องค์กรยูเนสโกได้กำหนดมาชูปิกชูให้เป็นมรดกโลกให้มาชูปิกชูกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปที่ปรึกษาประวัติศาสตร์ เอาละฉันขอถามหน่อยว่าใครที่เข้ามาล่าจากนิคมและเข่นฆ่าชาวอินคาจะได้เป็นมาชูปิกชูถูกปล่อยทิ้งร้าง เขาจะทราบนี้บ้างคิวเธอรู้หรือเปล่า เทียที่มีขึ้นด้วยความตกใจเขายังไงหาคำตอบไม่ได้ <coughs> เออคือคือว่าที่หามันสกิคูเบาๆ อาตาอาตารู้หรือเปล่าไม่ใช่สิว่าใครเป็นคนฆ่าชาวอินคา เออ ผมนี่หา Google แป๊บทุยไม่ใช่ละ อินคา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  เออ ทัศน์ไหมครับ ถูกต้องเก่งมากเอาละนั่นได้ ตึงโป๊ะ <laughs> โอ้หน้าตาจะมาคำตอบที่หล่อกินจังเลย ขอชื่นชมคุณ กิ้ง กองกิ้งกอง ในสุดแล้วที่ก็มาถึง ให้หน้าตาอยากกินด้วยกันหน่อยสิ ที่เป็นเรื่องที่ไส้ขาดแล้วเนี่ย คุณได้ไปลองออยหาพ่อกับทิว นี่นี่ช่วงนี้ช่วงนี้ใช่นายเด็กกับพี่สาวคนบ่อยๆนะไม่หรือเปล่า เออไม่ ไอ้ถ้าเบกกี้ใช่ไหมล่ะเกียวฉันไม่ดูนะ คุณก้มหน้าก้มตาทางหาต่อหันแน่แอบชอบหนึ่งในดาวของนี่ทั้งจริงๆด้วยแต่เขาไม่ได้คิดจะจีบเธอจริงๆหรอกนะ จิบจิบ ว่าแล้วเชียวจะว่าไปใช่ไหมไม่เห็นใครกล้าจีบพวกเธอเลยนะมีแต่มองเท่านั้น นั่นก็เป็นการที่น้าเนี่ยชอบของขวัญ <laughs> ที่จะวางได้ทันที <laughs> พูดมากนะเราเถียงเถอะ คุณว่าใส่เขาเบาๆ อาจารย์อาจารย์ทางหาเสร็จทีมก็แยกตัวไปคุยกับในการฟุตบอลในช่องตัวเองส่วนคุณก็ว่า กูเดินมานั่งใต้ต้นต้นไม้เพื่อรอให้ข้าบ่ายแต่เจ้าคุณก็พอเอ๋ยหลับไปจนกระทั่งบ่ายโมงเย็นขวัญก็เดินมาหาขวัญก็เดินมาเห็นอ้าวแต่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยรีบรีบเข้าเรียนเถอะ คุณเรียนตื่นขึ้นมาจึงตามยีสาวกลับไปที่ห้องเรียนอีกครั้ง ในที่ผ่านไปตอนนี้คุณเรียนรู้การแข่งเกมถึงระดับที่สามารถพาหวาเกมได้อย่างมีอรรถรส บรรดาเพื่อนๆในชมรมต่างชื่นชมความสามารถของคุณเป็นอย่างมากคุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็วจนใครๆก็ชื่นชอบชื่นชม ตุ๊ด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  ในตอนเช้าก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคุณเรียนตื่นมากดรับ ฮัลโหล เอาสวัสดีนี่กิฟเองอาตามมาหรือเปล่าวันนี้ชวนมาแคสเกมด้วยกันพอดีกิฟที่มีจ่ายภาษารายการผ่านไกน่าหาได้หน้าตาไม่เกมว่าการที่คงสนุกแน่เลย ผมตื่นนะเดี๋ยวเข้าเสร็จแล้วโทรหาอีกทีนะ อ๋อได้เลย คุณว่าสายจากนั้นก็รีบลุกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าระหว่างนั้นเองตุ๊ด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  มีคนโทรมาอีกละ ฮัลโหล เออสวัสดีอาตาวันนี้ว่างไหมเอ่ยพอดีเย็นนี้ขอนัดกันเข้าไปดูหนังด้วยกันที่ก็ไปนะอาตาจะมาดูด้วยกันไหม เอาเรื่องอะไรเหรอ Assassin's Creed เป็นหนังภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์ในเกมดังเลยนะ อืมน่าสนมากเดี๋ยวขอเวลาใจใจแล้วจะโทรกลับไปนะโอเค คุณก็วางสายแต่แล้วก็มีคนโทรมาหาคุณอีกตุ๊ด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  เฮ้ยชีวิตนี้มันมีโทรหาสามคนซ้ำซ้อนเลยเนี่ยมาหาฮะเฮ้ยมาทีฉันมาทีฉันที่ช่วยเฮ้ยชีวิตจริงฉันก็ไม่มีแบบว่าคนโทรมามึงเลย มีแต่คนทักไม่เสียไม่เสียตลอด ฮัลโหลเอาไม่ได้เจอยังเนี่ย อ๋อตื่นแล้ว คุณยิ่งเกิดไม่ได้เสียหวาของอีกฝ่ายวันนี้มาเปล่าพอดีฉันนั่งกับเพื่อนมาพักผ่อนที่สาธารณะในการจูบพวกมันก็บอกแคนเซิลซะงั้น ใครได้เฟซมาฝากเดี๋ยวก่อนไม่เถียง อ้าวแย่จัง อ๋อ ใช่มันแย่มากตอนนี้ฉันอยู่ในสถานะคนเดียวและสะดวกมานั่งในสวนเป็นเพื่อนฉันเปล่าล่ะ ตอนนี้เลยเหรออืม โอเคเดี๋ยวไปหาดีเลยรีบมานะโอ้ คุณว่าสายจะได้ก็เดินมาจากหอพักเดินไปยังสวนสาธารณะทันที คุณเดินทางมาจนถึงสวนสาธารณะ ถ้าเหมือนสวนแม่ฟ้าหลวงของเราเองว่ะ อ๋อสวัสดีวันนี้แต่งตัวหล่อเชียว เขิน เพราะวันนั้นที่มันเป็นเพื่อนไม่งั้นฉันคงรู้สึกสุดไปเลย ฉันอยู่ฉันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเธอคงไม่ชวนฉันก็คงนอนที่หอนั่นแหละ <laughs> เขาขี้เศร้ามันตลอดเลย แป๊กกี้บอกอย่างรู้ดีเธอก็ต้องดื่มเหมือนกันนั่นแหละไม่น่าเธอจะเอาโทรศัพท์ฉันได้ยังไง อ๋อ ก็เธอไม่นอนฉันจับได้ยังไง จริงๆคุณก็คุณก็หน้าแดงตามอีกฝ่ายสิอย่างนั้น เออเธอนี่รองเท้าเคฟพิมพ์ฉันหน่อยสิ นายเคฟไปด้วยเหรอทำให้เป็นหลอกเกอร์อยากให้นายลองนี่แหละ แย่แน่อย่างมากก็แค่เจียน จุดจุดจุดใช้หน้าทานเถอะนะ อ่าทาน คุณชิมอาหารฝีมือของแป๊กกี้รสชาติมันก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าอร่อยสักนิดเป็นไงบ้างอ่ะโอเคไหม อร่อยชอบแสดงว่าฉันทำทำไมให้ไทยอีกนะ เออ คุณพยักหน้ารับแบบจำยอม เจอเคสปากเลยเนี่ยเยอะ แป๊กกี้เรียนนิ้วใช้เค้กออกจากยิ้มปากของเบาๆเธอโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้จนทำให้คุณต้องด้านแดงก่ำหืม เธอมองสีหน้าของคุณด้วยความสงสัย เออคือว่าคุณจ้องมองเธอนี่ไม่ได้ไปทั้งสิ้นเออ แบ็กกี้คือว่าคุณจดสายตามองอีกฝ่ายของอีกฝ่ายสายตากลมของเธอสะกิดให้คุณเข้าใจความหมาย แล้วรู้ว่าคุณคิดยังไงใช่ว่าถ้าสองคงมีใจตรงกันไอ้ยะช้าๆเฮ้ยแบ็กกี้ค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆความจริงผมว่าน่าจะเอาแบบว่าเอาตรงจอข้างหน้าตรงเนี้ยมันมีแบบว่าก็เว็บแคมเนาะแต่ว่า ไม่ทำดีกว่าไว้ตาเกมผี <laughs> คุณมองท่าทีของอีกฝ่ายเช่นนั้นรู้สึกยินดีคุณจึงค่อยๆโน้มน้าวมอบจุ๊บพีหวานให้กับหญิงสาวอย่างแผ่วเบา วิธีปากของทั้งสองประทับกันอย่างเนิ่มช้าเนิ่นนานราวกับเวลาหยุดเดิน คุณมองรอยจูบอุ่นให้แก่เธอเบาๆจากนั้นก็จดสายตามองใบหน้านวลในระยะใกล้ จุดๆ จุดๆทั้งสองไม่พูดออกมาอีกเลยยายสื่อด้วยสายตาอ่อนโยนรูปเลื่อนมือรูปศีรษะของเธออย่างแผ่วเบาคุณใช้ อยู่ด้วยกันกับแป๊กกี้จนตกเย็นจากนั้นคุณก็ส่งเธอกลับบ้าน วันนี้ฉันเป็นของสุดจริง ไม่นานนะวันวาเลนไทน์ก็มาถึงทุกปีคุณไม่เคยให้ดอกไม้กับใครเลยและไม่มีใครให้ดอกไม้กับคุณแต่คุณตัดสินใจที่ทำให้วันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมา ในเช้าคุณตามปกติ วันนี้เป็นวาเลนไทน์นายเตรียมของให้ใครเปล่าแน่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 ฉันรู้นะ ก็มีแค่คนเดียวแหละว่าแต่นายเตรียมของอะไรมาให้ของขวัญบ้างหรือเปล่าอ๋อเตรียมซีวันนี้ฉันใจจะสภาพรักกับขวัญเลยล่ะ อ้าวความประสบความเสร็จนะอืมนี่ก็เหมือนกัน คนละสองรีบเข้าใช้นาทีในวันนี้คงไม่มีสมาธิสักเท่าไหร่เพราะจิตใจของคุณจะต่อไปที่เรื่องของขวัญวาเลนไทน์ ตอนเย็นคุณก็เดินมาที่ชมนะแคทสายตาก็สำรวจมองรอบข้างๆเฮ้ยช่วยมารอบห้องหาแบ็กกี้แต่ก็ไม่พบ แต่ว่าในตอนนั้นเองคุณก็ได้เสียงแก้มมาจากข้างหลัง อ่ะเออเออเออนึกว่าเธออยู่ในเกมเซนเตอร์อ๋อใช่ไม่ได้เสียหายนั่นของขวัญให้ใครหรือเปล่าคุณอยากกังวลอยู่คู่นึงสุดท้ายจึงตัดสินใจบอกว่า ให้เธอแหละ ฮาเลย ทุย เอารับไปสิ คุณยกของขวัญให้กับแบ็กกี้เธอจึงรับไว้อืมขอบคุณมาก จุดๆคุณยิ้มไปอีกคู่ใหญ่ไม่รู้จะพูดอะไรต่อจากนี้ถ้าสอนยี่เขินเยอะฮะเขาชวนมาอะไรที่ไว้เราจะไม่ได้ แค่ของเนื่องในโอกาสอะไรหรือก็เธอก็น่าจะรู้ฉันไม่รู้ เสียงของอีกฝ่ายแสดงเห็นว่าเธออยากฟังคำตอบของคุณคุณจึงตัดสินใจตอบเธอตามตรงว่า แล้วเธอมากฉันมานานด้วยที่ไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมาแต่นี้ฉันมั่นใจว่าเธอคิดยังไงกับเธอ แป๊กกี้หากเธอไม่มีใครเรามาคบดูกูด้วยกันไหม มีสาวนิ่งไปคู่หนึ่งสามารถเข้าไปโยกมาอย่างดีอืมลองดูสิอีกฝ่ายพยักหน้ารับและทำให้คุณเผยยิ้มดีใจสุดๆแต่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 คุณให้อบอีกฝ่ายโน้มตัวจูบอย่างแผ่วเบาแต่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  แต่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 ทุย ที่จริงกับว่าจะภาพนี้เป็นหน้าปกนะ <laughs> เดมาจะเป็นแฟนกันนะอืมฉันชอบนาตะ เจ้านายนาตะอืมสมัครด้วยในสุดก็ได้เริ่มต้นคบกับแป๊กกี้ ยี่ด้วยหน้าตาคุ้งคุณได้ไฟล์ภาพ ซี จี ในเกมและ character design ในเกมนี้แต่ก่อนจะจบเกมขอปิดท้ายด้วยคลิปสุดพิเศษ Special Painting นาตะสองนาทีและมีของขวัญสาวกินนี้ไปเลย เอาละมาดูกันเลย โอเคก็เหมือนกันนะ Happy Ending แป๊กกี้เดวิด โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมโอ้สิบสามนาที <laughs> จะจบที่ไวมากเลยนะครับผม โอเคก็จบทั้งหมดของโปรเจกต์ของพี่แป๊กกี้ CasterLover นะครับผมตั้งแต่ของขวัญของกิฟของพี่กิฟไม่ใช่ของพี่ขวัญของพี่กิฟและพี่แป๊กกี้นะครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะครับผมโอเคก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็บ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปหน้าครับผม